พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาตอบครับว่า ความคิดในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจแก้ไขปัญหามันก็มีที่มาจากปัญหาของวิกฤตโควิดนั่นแหละครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็เลยทำให้คณะทำงานเชิงรุกทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาก็คิดกันที่จะดึงดูดนักลงทุนให้มาลงทุนในประเทศไทย นะครับแล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าการทำเรื่องนี้ไม่มีเจตนาที่จะขายชาติขายแผ่นดิน ไปฟังคำตอบจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับ
ต้องพูดตามตรงนะครับเราต้องพูดตามตรงกับพี่น้องประชาชนกับท่านด้วยนะครับเมื่อท่านสงสัยเราก็ต้องตอบว่าไม่มีเจตนาจะไปขายชาติไม่มีใครทำเช่นนั้นหรอกครับ ผมเชื่อมั่นว่าคนในรัฐสภาแห่งนี้มาเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านคงไม่มีใครเจตนาจะทำเช่นนั้นนะครับก็ต้องดูเจตนาเพราะฉะนั้นไอ้การที่จะไปพูดว่าขายชาติอะไรนี้เขาคงต้องปฏิเสธว่าไม่มีใครที่จะคิดเช่นนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีใครคิดที่จะให้เขามาครอบครองที่ดินตามที่เกรงกลัว ยกตัวอย่างว่า ประเด็นแรกเลยเรื่องของการที่จะเกรงว่าเขาจะมาซื้อกันเป็นเขาเนื่องจากว่ากำหนดอย่างนี้เขาซื้อหมู่บ้านจัดสรรได้กลัวว่าเขาจะมาซื้อหรือซื้อที่ดินติดกันแล้วมาปลูกบ้านแล้วเป็นผืนใหญ่อันนี้ก็เตรียมมาตรการที่จะออกระเบียบรองรับไปแล้วว่าจะไม่มีการเพราะเขาจะต้องมาขออนุญาตซื้อ นะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะไม่มีให้การไอ้ซื้อที่ดินติดกันแปลงติดกันที่มันผิดปกติเนี่ยไม่มีโดยเด็ดขาดนะครับ นอกจากนั้นในเรื่องของ ในขณะนี้เนี่ย ร่างกฎกระทรวงอันนี้เป็นร่างกฎกระทรวงอยู่ในขั้นการ ดำเนินการของสำนักงานกฤษฎีกา ซึ่งในขณะนี้ตามกฎหมายตามพรบ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับการจัดทำร่างกฎหมายเนี่ยจะต้องไปรับฟังความคิดเห็นนะซึ่งทราบมาว่าทางสำนักงานกฤษฎีกาเนี่ยกำลังจะ รับฟังความคิดเห็น นะครับ ถ้าท่านห่วงใยทั้งหมด นะครับผมเรียนว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่ทำได้ทุกอย่าง ผมขอยกตัวอย่างเฉยๆเพราะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการของสำนักงานกฤษฎีกา ผมยกตัวอย่างว่าอาจ จะนะครับผมนี่เป็นความคิดของผมส่วนตัวถ้าท่านเพื่อให้ประชาชนได้หายแคลงใจว่าเราอาจจะกำหนดให้เข้มงวดกว่านี้หรือให้มันพูดง่ายๆนะครับให้มัน ยากกว่านี้นะครับเช่นการลงทุนอาจจะเพิ่มเป็น100 ล้านหรือกว่า100 ล้านก็ย่อมได้ ท่านจะเพิ่มเวลาจาก3 ปีเป็น5 ปีเป็น10 ปีก็ได้ นะครับ ท่านจะกำหนดอย่างไรก็ได้นั่นคือสิ่งที่กฎหมายในขณะนี้ทำไว้ว่าต้องไปฟังความคิดเห็นแล้วก็จะต้องทำแล้วก็ต้องกลับถ้าเปลี่ยนนัยยะเนี่ยต้องกลับมาที่ครม.พิจารณา ผมเข้าใจว่า นะครับก็พูดตามตรงว่าก็อาจจะ ผมคิดว่าอาจจะล้มก็ได้ นะครับอันนี้ผมตอบแทนไว้นะครับว่าผมก็เป็นหนึ่งในครม.ว่าถ้ามัน ประชาชนอาจจะไม่สบายใจ มีความกังวลมาก เนื่องจากเจตนาเราไม่มีที่จะทำเช่นนั้น แล้วถ้าได้มีการทักท้วงมาเราก็ทำได้ผมก็คิดว่าทำได้หมดทุกอย่าง ซึ่งไม่เป็นการเสียหน้าไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ทำได้ก็ฟังความคิดเห็นกันแต่ที่ชี้คือเจตนาไม่มีเรื่องขายชาติเจตนาจากคณะทำงานทีมเศรษฐกิจเชิงรุกเพื่อแก้ปัญหา ในช่วงหลังโควิดเนี่ยเขาทำมีเรื่องสำคัญสำคัญก็จะมีเรื่องดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามานักลงทุนเข้ามาทำยังไงเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาคิดขึ้นมานะครับก็เลยเกิดเป็นกฎกระทรวงดังกล่าวนะครับขอเรียนในขั้นต้นนี้